สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สวัสดีครับ กับมื้อนี้สิพามาเบิ่งแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดหยังกินครับผม มาเบิ่งพร้อมกันนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
นี่เด้ทางก็ รู้อยู่แล้ว เรื่องมากินหมูกระทะปากแม่เลย
สวัสดีครับแม่เฮ็ดหยังกินเนาะครับมื้อนี้
แม่ให้นั่งขนมเส้นครับสวัสดีคร้ับ
โอ ครับ
ให้นั่งขนมเส้นจะโลกคนน้ำน้ำมีเฮ็ดผัก
ครับผม ครับ
ไปหายายพร้อม
คุณแม่ทางนี้เฮ็ดหยังกินเนาะครับ
ปลา
โอ้ปลาตะแซ่บเลยเปรียบเจียวพร้อมบ่นี่ครับ
ได้เกียร์สดๆเลย้
โอ ครับผม
แซ่บบ่
ครับแซ่บอยู่ครับข้าวอุ่นๆหน่อยอ๋อฝนตกดีเนาะเมื่อคืนเนาะฝนตกดียักเมื่อคืน
ตกเบิดขึ้นแล้วโลด
ครับผม
ป่านนี้เฮาก็สิถ้าสิเศร้าบ่เศร้าพุ่นน่ะ
แม่นครับ
เกมเจอ
มือสมังตัวนี้แม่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 ดูอันผัก
หั่นผักไปกินกับขนมเส้น
ครับผมมือสมังมืออาชีพยังกูเก่านี่ล่ะ
แม่เฮ็ดแซ่บบ่
แซ่บอยู่ครับผมยังติดใจปนอยู่เลยล่ะครับอีหลีติดใจปนอยู่
ไปซิมน้ำขนมเส้น ฮะโอ้บ่ก็สิตรวจตับๆเนาะ
สวัสดีครับพี่แอดมินครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับทำอะไรเนาะ
บ พี่ยาวครับผม
เฮ็ดหยังอยู่
กำลังจะอัพคลิปครับผมอัพคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ
อ๋อ แมว
อ่า
ครับผม
ไอ้ยาวกินข้าวไปเนาะ
ยังครับเพิ่งลงมาจากบ้านครับ
อืมเป็นไดเมื่อคืนเนี่ย
ครับ โอ้เป็นไดเมื่อคืนทั้ง
ได้ยินข่าวว่าแลนอ้อมอ้อมเฮียนติ
แม่ แก้บนเพิ่นไว้ต่อแก้บนเพิ่นไว้หา
อ๋อ แก้บนว่างไหน
ไอ้ถ้ามีคนติดตามห้าร้อยอะจะวิ่งสามรอบ เออ
อ่า
อันเพราะเพราะมาบ้านปลาพันกว่าเลยบ้าน
พันกว่า
แม่นพันสี่พันสาม
โอ้ขอบคุณ
พันสี่พันสามเลย
ขอบคุณพี่น้องหลาย ๆเด้อ
แม่นขอบคุณอีกขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่มาติดตามครับขอบคุณหลายๆขอบคุณจริงๆครับ
พันสี่
แม่นพันสี่
วันนี้มีวันนี้มีถ่ายอีกว่าวันนี้
วันนี้วันนี้ยังบ่ฮู้ครับถ้ายังบ่ฮู้คือกันครับครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวรออดิชั่นแป๊บนึง
โอ้กูเบิดยูทูบเบอร์หน่อยนี่เด้
ครับ
บ่ทายหยังทายแต่หำ
เอาได้
ใช่ครับ
เอ้า
ถามเลยโอเคครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเอ้ยคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับรอติดตามคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
อ่า